สายมูฟันน้ำนม กลับมาล้วงไหจับลูกปิงปองศาลเจ้าพ่อเสือ หลังงวดที่แล้วได้โชค ไม่พลาดเลขเด็ด ให้กลับไปเสี่ยงโชคงวดนี้ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเย็นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลเจ้าพ่อเสือ เมืองเก่า จังหวัดปราจีนบุรี มีชาวบ้านและผู้ที่นับถือ พากันไปกราบไหว้ ขอพรขอโชคลาภจนมืดค่ำ ด้วยที่คนไปกราบไหว้ ขอแล้วไม่ผิดหวัง แทบจะทุกคนต่างได้รับผลสำเร็จตามที่ขอ จึงพากันนำดอกไม้ธูปเทียน น้ำหวานหมากพลู และมะพร้าวอ่อนไปถวาย เพื่อแก้บน และแอบส่องเลขน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ โดยมองเป็นเลข ห้า เจ็ด จากการสอบถาม สาวโรงงานรายหนึ่ง ได้อุ้มหลานชายตัวน้อยวัยสิบเดือน ที่เพิ่งจะหัดเดิน ไปกราบไหว้ขอพร พร้อมทั้งอธิษฐานขอโชค โดยให้หลานชายล้วงไหปิงปอง สำหรับลูกแรกได้เลขหนึ่ง ลูกที่สองก็เป็นเลขหนึ่งเหมือนเดิม มาถึงลูกสุดท้าย น้าสาวลุ้นว่าจะได้เลขเดิม แต่ปรากฏว่าคราวนี้หลานชายสายมูล้วงได้เลขเก้า ส่งมาให้เป็นตัวสุดท้าย จึงเป็นเลขสามตัว หนึ่งหนึ่งเก้า ก่อนที่จะพากันกลับบ้าน พร้อมบอกว่าเมื่องวดที่ผ่านมา เจ้าหลานชายคนนี้ก็ล้วงปิงปองเจ้าพ่อเสือให้โชคมาแล้ว